ทางสหรัฐระบุว่ายาที่เธอโหลดในกระเป๋ามีผลเป็นบวกทั้งสิ้นนั่นหมายถึงเป็นสารเสพติดทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้วชาแนล วันนี้ป้าแก้วจะมา เล่าข่าวนะคะเป็นข่าวหัวข้อข่าวบอกว่า สาวไทยโดนสหรัฐแบนห้าปีนะคะ ยกเลิกวีซ่าเพราะพกน้ำมันกัญชาฟ้าทลายโจร สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่สิบมิถุนายนว่า นักศึกษาไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกนำตัวเข้าศูนย์ควบคุมตัวของรัฐบาลกลางสหรัฐหลังจากถูก <coughs> ควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ศุลกากรสหรัฐเนื่องจากมียาเสพติดในครอบครองนะคะ รายงานระบุว่า น้องเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพไปยังสนามบินนานาชาติ ในอเมริกานะคะแอตแลนตาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมพร้อมกับนายโจพ่อเลี้ยงและน้องสาววัย สิบสอง ปีนะคะ ด้านพ่อเลี้ยงระบุว่ายาเสพติดดังกล่าวคือสเปรย์นวดที่มีส่วนผสมของน้ำมัน ซี บี ดี ที่มีสารสกัดจากกัญชาฟังดีๆนะคะ คือเสรีในไทยแต่ไม่ได้เสรีในต่างประเทศนะคะ เป็นยาฟ้าทลายโจรสิ่งของทั้งหมดนี้แม่ของน้องอ่ะเป็นคนเตรียมไว้ให้ซึ่งฉลากทุกอย่างเป็นภาษาไทยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สนใจและดำเนินการว่าเป็นยาเสพติด และได้ควบคุมตัวลูกสาวไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรของสหรัฐอเมริกา และในช่วงที่ลูกสาวกำลังถูกตั้งข้อหา ก็ถูกยกเลิกวีซ่านะคะจากนั้นก็ถูกควบคุมตัวเป็นเวลาหนึ่งเดือนที่ศูนย์ควบคุมตัวโดยพ่อเลี้ยงพยายามทุกวิถีทางนะคะเพื่อจะนำตัวลูกสาวออกมาพอลูกสาวโดนเจ้าหน้าที่ข่มขู่ตะโกนใส่ดุด่าวิจารณ์รูปร่างพยายามทำให้ลูกสาวหวาดกลัว นอกจากนี้ลูกสาวยังเป็นโรคซึมเศร้านะคะต้องใช้ยาหลายตัวแต่ขณะถูกคุมขังเธอไม่ได้รับยาตามกำหนดและมีการเปลี่ยนยาจนทำให้เกิดอาการข้างเคียงและมีความคิด อยากฆ่าตัวตายนะ ข้อมูลดังกล่าวนี้ถูกเปิดเผยเนื่องจาก พ่อเลี้ยงของน้องนะคะได้นำเรื่องราวไปลงในเว็บไซต์หนึ่งเพื่อระดมทุนช่วยเหลือลูกสาว ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยในกลุ่มคนไทยในคนไทยรักอเมริกาว่าตอนนี้น้องถูกส่งตัวกลับประเทศไทยแล้วเมื่อวันที่สิบมิถุนายน หลังจากที่น้องเอ่อ มาถึงไทยนะคะในวันที่ สิบเอ็ดมิถุนายนหกสี่นะคะ เวลาประมาณ ห้าทุ่มนะคะ และได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้โดยระบุว่าเธอถูกกักตัวที่ รัฐจอร์เจียเป็นเวลาหนึ่งเดือนโดยทางสหรัฐระบุว่ายาที่เธอโหลดมาในกระเป๋ามีผลเป็นบวกทั้งสิ้นซึ่งหมายถึงเป็นสารเสพติดทั้งหมดนะคะโดยเธอถูกกักตัวอยู่ในห้องขังเดี่ยวและให้สวมใส่ชุดห้ามการทำร้ายตัวเอง ไว้ด้วยเป็นเวลาเจ็ดวันหนาวจนมือเท้าเขียวทำได้แค่เอาทิชชู่พันตัว ทั้งนี้ยังถูกแบนวีซ่าห้ามเข้าอเมริกาเป็นเวลากว่าห้าปีนะคะ มันก็ น่าสงสารนะคะ คือ กัญชา มันเป็นอะไรที่ยอมรับในประเทศไทยแต่อีกในหลายๆประเทศเขาก็ยังไม่ได้ยอมรับนะคะ ยังไงก็ฝากเตือนทุกๆท่านนะคะ นี่แหละค่ะ <coughs> มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งนะคะคุณการที่เราจะไปจะไปต่างประเทศ เราต้อง ศึกษาด้วยนะคะว่า เฮ้ย มันเสรีในไทยนะคะเหมือนช่วงเนี้ยเมืองไทยเสรีในการกัญชานะคะเอาใส่ใน อะไรก็ได้นะคะในน้ำซุปในน้ำแกงในอะไรในอาหารเอาหงอาหารเพื่อจะจะเพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมให้ลูกค้าติดใจแล้วกลับมาอีกนะคะ แล้วก็มีข่าวว่าแพ้แพ้กัญชานะคะมีท่านหนึ่งไปกินแล้วเขาผสมกัญชาลงไปในอาหารเขาแพ้นะคะแล้วก็ถึงขั้นโคม่าเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งแล้วการที่ <coughs> เรานะคะป้าแก้วขอเตือนนะคะการที่จะ เอากัญชาเนี่ย ในรูปแบบสารสกัดใดๆก็ตามนะคะเข้ามาอย่างต่างประเทศ คุณคุณต้องระวังนะคะคือทางที่ดีอย่าพกมาเป็นดีที่สุดเพราะว่าคุณจะโดนจับในฐานพกพายาเสพติดนะคะเผลอๆติดคุกในบางประเทศคุณอาจจะ โดนโทษหนักนะคะ นะคะเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันขอแจ้งแจ้งเตือนชาวไทยที่พกสมุนไพรนะคะขอให้มีฉลากเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วโดยไม่นำยาหรือเวชภัณฑ์ใดๆที่มีส่วนประกอบของกัญชาและสารต้องห้ามติดตัวมาด้วยนะคะค่ะยังไงก็ขอฝากเตือน ทุกๆท่านนะคะที่จะเดินทางไปต่างประเทศเราต้องศึกษานะคะคือถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องพกพา ยาหรือเวชภัณฑ์อะไรที่ เป็นสมุนไพรหรือเป็นเฮอร์เป็น อะไรที่มีสารสกัดเกี่ยวกับพวกนี้เราต้องมีภาษาอังกฤษนะคะกำกับด้วยเหมือนที่ เอกอัครราชทูต ไทยประจำกรุงวอชิงตันท่านได้ออกมาเตือนนะคะเพื่อเป็นความสะดวก เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาต่อไปหรือทางที่ดี อย่าพกไปดีที่สุดค่ะนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละประเทศเขาเคร่งครัดเขาอะไรมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้า ไม่รู้นะอันนี้เป็นเป็นความความรู้สึกความคิดของแก้วเองที่ว่าบางครั้งเจ้าหน้าที่ เราเจอเจ้าหน้าที่ที่เคร่งนะคะเคร่งเขาก็จะจะโดนประมาณนี้แต่ถ้าถ้าเจอเจ้าหน้าที่ที่ใจดีหน่อยเราก็อาจจะรอดก็ได้นะคะคือถ้าสมมุติว่า เขาตั้งใจที่จะจะดูจริงๆหรือนั่นจริงๆเขาสามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่เขาเขาไม่สนใจนะเขาไม่สนใจแล้วเขาก็ฟันธงไปเลยว่ามันคือสารเสพติดนะคะ ก็เป็นอย่างที่น้องเขาโดนนี่ก็คืออประสบการณ์หนึ่งเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่าเราจะพกพาอะไรก็ตามนะคะ มันก็อาจจะโดนปัญหาเหล่านี้แต่ที่อังกฤษป้าแก้วก็เห็นเป็นน้ำมันสกัดจากกัญชานะคะมันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ไปตาม ตามร้านนะคะป้าแก้วเห็นอยู่ที่บูธบูธ Holland Barrett นะคะ ในในเมือง เห็นอยู่แล้วก็เห็นเพื่อนๆใช้กันอยู่นะคะแต่ส่วนส่วนมากมันจะเป็นเป็นเหมือนยาคลายเครียดนะคะทำเป็นน้ำมันหอมระเหยคลายเครียดได้นะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่า เราสามารถพกตัวนี้จากเมืองไทยเข้ามาที่อังกฤษทางฝั่งยุโรปได้หรือเปล่าแต่ที่อเมริกาน้องโดนไปแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะอันไหนที่เราไม่แน่ใจหรือเป็นฉลากหรือเป็นอะไรก็ตาม อย่าพกไปดีที่สุดนะคะฝากเตือน คุณพ่อคุณแม่หรืออะไรด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ยังไงป้าแก้วขอเอวังด้วยประการฉะนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าขออภัยนะคะที่คลิปมันมีตัดไปตัดมามั่งนะคะเพราะว่าบางทีบางเรื่องมันมันพูดไม่ได้นะคะ <laughs> มันก็ต้องตัดออกตัดออกนะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วชาแนลสวัสดีค่ะ